ประธานป้ายหมู่บ้าน สถานศึกษาและ ในลำดับนี้
โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สันติสุข มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน โดยให้
คุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ยี่สิบสอง หมู่บ้าน
หลายหลายท่าน ทั้งวงการคณะสามศีลห้านี้ รวดเร็วมาก ทีวีก็ทุกช่องช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสิบเอ็ดอะไร เพียกัน วันนี้ ช่องสามก็ช่วยทุกช่อง หนังสือพิมพ์ก็ทุกฉบับ